สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอตกปลาของแซมมี่นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คลองสนามไชยนะครับผมวันนี้เรามาล่าชะโดนะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้มากับไต่ไนท์นะครับเดี๋ยวไต่ไนท์จะพาเข้าหมายครับผม วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าติดตามชมเลยครับผมวันนี้มาล้างแค้นชะโดนะครับรอบที่แล้วมาแห้วนะฮะ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับผม วันนี้เราก็มาเหมือนเดิมนะครับแท็กทีม อาซันโปรฟิชชิ่งดีซีนะครับ กับ
เสร็จเลย
แซเดยครับผม อันนี้มากับไต่ไนท์นะครับ ไต่ไนท์2 นิ้วหน่อยครับ นี่ มาแล้ว
เรามีน้ำตก
แล้วก็ เราก็มีน้ำตก <laughs> เราก็ผ่านน้ำตกกันเล่นน้ำแต่เช้าเลย โอ เคครับสวยๆเดี๋ยวลุ้นกันครับวันนี้
ต้องเป็นตัวใหญ่เลย ตัวเล็กก็ไม่ได้อย่างตัวเนี้ยไม่ได้ ออกแรง ตีสองมือ ปวดแขนด้วย มันไม่พุ่งไงคือน้ำหนักมัน ออกไม่ได้ แรงเยอะเลยใช้2 นิ้วเอง ไปช่อน ไม่น่าใช่
มีอะไรแดงๆลอยอยู่
ทำไม คือ
ไอเนี่ยมันขึ้นอยู่ข้างๆไง
ไม่วักนะ ร่วมวักเลย ตัวตาย
เมื่อกี้อะไรจิบอยู่เนี่ยหลอกดาวอีกแล้วเหรอ ไม่น่าหลอกดาวนะเมื่อกี้นี่จิบเห็นเลยอะ
อืม
เป็น
คนไม่ใช่ตียังไงก็ไม่กินเหรอ โอ้โหโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เหี้ย
วัดไม่ปึกเหรอ
เกือบ3อะ ไม่ทะลุ สบายเลยนะ แรงร้อย นี่วะ ไม่น่านะนี่นะ อาจจะอยู่ด้านหลังซุ้มนี่
จะคลิปเข้าใต้ซุ้มได้ไหม
เอา
โอ้โห
ไม่จะรออะไรล่ะ
มึง สายวิ่งแล้วเมื่อกี้
มันกัดไม่โดนมันกัดไม่โดน
มาจากซุ้มที่เดิมมัน
ตามเนี่ยตามผมเนี่ย
คอยก่อนคอยก่อน
ตามเนี่ยตามผมเนี่ย
นี่ผมจับเสา นี่ผมจับเสา
ไปไปไม่
ไปไหนไปไหน กำลังจับเสาให้ตีเลย
โอ้โห ไอช่อน
มันจะโขกในสีขาวเลย
ยกได้เลยครับเข้าปากออกตา เอา gripper ไหม
โอ้เหยื่อกู
เหยื่อกระเด็นไปแล้ว
ต้องอีก ตัวนี้โลพอดีเลย
เรียบร้อยฮะปลาช่อน
ตีเข้ามุมบริเวณกว่าจะเห็นตัว
ใช้ดีด้วย
สุดยอดนะ โห ถ้าโดนไม่รู้จะพูดยังไงนะ ส่งสายวัดตึกเลยเข้าตา เปิดดีป่ะ
ฮะเปิดอยู่ครับ
6 โอเลย ท่อนไซโลครับผม แต้มแรก ของวันนี้
gripper ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ขอ6 โอครับผมขอยืมไตครับ
<laughs>
ยอด เป็น
เยอะ
เหยื่อ
happy
แฮปปี้ฟองนะครับ
ฟอก
ตัวโมของไตเองครับ เหยื่อก็ยืมครับ
เดี๋ยวก็ยืมตัวเบ็ดก็ยืมครับ
ขอก็ยืม
<laughs> ยืมทุกอย่างครับ
ยอดแต้มแรกครับปลดล็อก
ครับ